เคยเล่นกันไหมคะ ตุ๊กตุ่นในสมัยโบราณค่ะ นี่เลยแอนนี่นี่นี่ไม่กล้าเปิดตู้เดี๋ยวเจ้าของจะว้าวค่ะ เพราะว่ามันเยอะมากๆเลยนี่ค่ะ ตุ๊กตุ่นในสมัยโบราณนะคะ ที่เขาเอาไว้เล่นทอยเหรียญกันนะคะ ในสมัยเด็กถ้าเกิดจะอายุประมาณสัก50อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเคยเล่นกันอยู่ค่ะ มาดูกันค่ะว่ามีแบบไหนบ้าง เราขอดูตัวเล็กๆ ให้ดูก่อนนะคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะดูตัวใหญ่ๆราคาสูงๆแพงเนี่ยในตู้นี่เลยค่ะ เพียบเลยค่ะ ของแท้นะคะ ของเราจะไม่มีของปลอมของเลียนแบบเลยค่ะในตู้นี้ แท้ทุกตัวค่ะ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ตุ๊กตุ่น นี่แบบนี้ นี่นี่นี่อ้าว โชว์ก้นซะละ นี่ นี่ตุ๊กตุ่นสมัยก่อน เยอะมาก ที่พิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ มีของเยอะมากเลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจเชิญนะคะ เราเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะ ที่พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกนะคะ เราอยู่ที่พิษณุโลก ถ้าใครมาเที่ยวพิษณุโลกมาไหว้พระหลวงพ่อพุทธชินราชนะคะ เราอยู่ห่างวัดเพียง 500 เมตรเท่านั้นนะคะ เราอยู่สี่แยกไฟแดงที่เรียกว่าสี่แยกคูเมือง หรือจุดสังเกตง่ายๆก็คือสี่แยกที่มี กำแพงเมืองและมี หมวกใหญ่ๆอยู่บนกำแพงเมืองเลยค่ะ ถ้าท่านใดสนใจเชิญนะคะอ๋อแล้วอย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะคะ กดติดตามพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่พิษณุโลกด้วยนะคะ เราเปิดให้เข้าชมฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ เพียงแค่กดไลค์กดติดตามเราด้วยแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันค่ะ ใครมาพิษณุโลกเชิญนะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย